สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็พาน้องแมวมาเล่น นอกแฟลตนะคะ น้องแมวมีความสุขมากเลยค่ะ ดูสิคะเนี่ย น่ารักมากเลยค่ะ น่ารักมากเลยลูก ร้อนไหมลูก แดดร้อนไหมครับ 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 นี่ค่ะ เขาร้อนอยู่เขายังไม่กล้าออกแดด นั่นค่ะ อยู่ใต้ท้องรถนู่น ร้อนไหมลูก ว้ายดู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  ดูปากกับจมูกแดงสวยสวยเจ้าเสือค่ะนี่ เจ้าเสือทอง ปากจมูกเหลืองแดงเลยค่ะ โอ้แดงสวยงาม แดงชมพูค่ะ แดงชมพูสวยสวย นี่คือเจ้าเสือทองนะคะเนี่ย เจ้าคือเจ้าเสือทอง ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันดูค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ จมูกแดง ปากแดง เจ้าเสือทองค่ะ เสือทองนะคะ น่ารักมากค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ แล้วสองตัวนี้ล่ะทำอะไรกันครับ สองตัวนี้ทำอะไรครับ เจ้าเสือ เจ้าทองเทากับเจ้าเสือ เอ้ยกับทองดำค่ะ เดี๋ยวจะพาน้องเข้าบ้านอยู่ค่ะ เพราะว่าแดดร้อนมากเลยค่ะ เดี๋ยวไม่สบาย ร้อนไหมลูกร้อนไหม ร้อนไหมครับ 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 นี่ค่ะ เจ้าทองเทากับเจ้า ทองดำค่ะ น่ารักมากเลยค่ะป้าเข้าไปร่มป้าลูกป้าแดดร้อนนะลูกเนาะ ป้าเข้าไปในร่มโอ้แดดร้อนนะลูกเนาะโอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว มันแดดร้อนไม่ไหวแล้วครับ ไม่ไหวแล้วครับ ดู เจ้าทองดำ กิ่งเลยค่ะ เข้าบ้านพี่ฤทธิ์เอาให้น้องเข้าบ้านเลยมันแดดร้อนเปิดประตูไว้เลย เปิดประตูไว้เลย ไปด้านโน้นเข้าไม่ได้นั่นน่ะไปเข้าด้านโน้นนั่นน่ะ ขอบคุณ FC มากนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะพาน้องแมวเข้าบ้านแล้วค่ะ มันแดดร้อนค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ